คุณผู้ชมครับปมลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ชาวอิหร่าน ซึ่งได้รับการยอมรับและได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดานิวเคลียร์แห่งอิหร่าน อาจจะกำลังทำให้จุดชนวนความขัดแย้งระลอกใหม่ในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลของอิหร่านพุ่งเป้าไปที่อิสราเอลนะคะว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีในครั้งนี้ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
พิธีศพของโมเซน ฟาคริซาเด นักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์อิหร่าน มีขึ้นวันนี้ในพื้นที่กระทรวงกลาโหมกรุงเตหะราน เหตุลอบสังหารเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่โมเซน ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งนิวเคลียร์อิหร่าน และยังเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน กำลังเดินทางพร้อมภรรยาและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสามคนด้วยรถกันกระสุน มีรายงานว่าเหตุลอบสังหารเกิดจากปืนควบคุมระยะไกลที่ติดตั้งในรถบริเวณใกล้เคียง โมเซนได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะนี้ยังไม่มีการออกมายืนยันผู้อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการดังกล่าว ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านทวิตข้อความอ้างอิสราเอลอยู่เบื้องหลัง แต่ขณะนี้ยังไม่มีการออกมาให้ข้อมูลจากทางการอิสราเอล
دشمنان ایران به و مسئولین کشور
ฮัสซัน รูฮานีประธานาธิบดีอิหร่าน ยืนยันอิหร่านพร้อมตอบโต้ใน
که و غیورتر از آن هستند که همه دشمنان ایران به خوبی بدونند ملت ایران و مسئولین کشور شجاعتر از آن هستند که و غیورتر از آن هستند که این اقدام جنایتکارانه را بی پاسخ بگذارند.
เวลาที่เหมาะสม
به موقع مناسب مسئولین مربوطه پاسخ این جنایت رو خواهند داد.
วันเสาร์ที่ผ่านมาประชาชนบางส่วนรวมตัวหน้ากระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน เผาภาพประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดน ประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้ง เพื่อต่อต้านการเจรจาทุกรูปแบบที่จะเกิดขึ้นกับสหรัฐ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์อิหร่านถูกลอบสังหาร ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์อิหร่าน สี่ คนถูกลอบสังหาร และอีกราวหนึ่งเดือนจะครบหนึ่งปีเหตุสังหารนายพลกาเซมโซเลมานี ผู้บัญชาการกองกำลังคุดส์โดยสหรัฐอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญมองท่าทีการตอบโต้ของอิหร่าน
ฮะเร็วๆนี้เนี่ยอิหร่านคงจะ หาตัวสายลับนะครับที่อิหร่านมองว่า ทำงานให้กับอิสราเอลนะฮะนั่นก็คือหนอนบ่อนไส้อะไรต่างๆแล้วก็ลงโทษ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครั้งนี้อย่างเด็ดขาดนะครับประการที่สองคือถ้าสมมุติว่าอิหร่านเนี่ยมองว่า เป็นฝีมือ ของสหรัฐอเมริการ่วมกับอิสราเอลด้วยเนี่ย นะครับ สิ่งที่อิหร่านอาจจะพิจารณาตอบโต้ก็คือการโจมตีฐานของสหรัฐในอิรัก
สัปดาห์ที่ผ่านมาสื่ออิหร่านรายงานว่ากรณีไทยปล่อยตัวชาวอิหร่านสามคนที่ถูกจำคุกจากแผนวางระเบิดในกรุงเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าเป็นไปเพื่อแลกกับการปล่อยตัวไคลี่มัวร์กิลเบิร์กนักวิชาการชาวออสเตรเลียเชื้อสายอังกฤษที่ถูกจับกุมในอิหร่าน กระทรวงการต่างประเทศไทยออกมายืนยันว่าไม่มีการเจรจาแลกตัว ขณะนี้อิสราเอลยกระดับการเตือนภัยสถานทูตทั่วโลก ผู้เชี่ยวชาญการเมืองตะวันออกมองความเป็นไปได้ต่อการตอบโต้ของอิหร่านที่อาจจะย้อนรอยเหตุการณ์ในอดีต
แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะที่มีการสังหารนัก วิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ของอิหร่านเกิดขึ้นมาแล้วนะครับและครั้งนั้นเนี่ยอิหร่านก็ประกาศว่าจะตอบโต้อิสราเอลนะครับซึ่งในระหว่างปี ห้าสาม ถึงปี ห้าห้า เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า มันมีความพยายามมีการเตรียมการก่อเหตุโจมตีอิสราเอลในหลายประเทศด้วยกันนะครับทั้งในอินเดียทั้งในจอร์เจียและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย
สื่อต่างประเทศมองว่าหนึ่งในเหตุจูงใจอาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านการเมืองสหรัฐ เมื่อโจไบเดนประกาศกลับเข้าสู่การเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่าน นักวิเคราะห์ต่างเห็นตรงกันว่าอนาคตการเดินหน้าปรับความสัมพันธ์อิหร่านสหรัฐภายใต้การนำของโจไบเดนอาจจะไม่ง่าย ชลันธรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน